ทรงทำผู้มุ่งร้ายให้แพ้ภัยตัวเอง อคิเวสนะ ท่านสำคัญว่าอย่างไรในข้อที่ท่านกล่าวว่า รูปเป็นตัวตนของเรา ดังนี้ ก็อำนาจของท่านอาจเป็นไปได้ในรูปนั้นว่า รูปจงเป็นอย่างนี้อย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเลย ดังนี้หรือ สัจจกะอคิเวสนะได้ทูลตอบว่า ข้อนี้ไม่เป็นอย่างนั้นดอก พระโคดม อคิเวสนะ ท่านจงใคร่ครวญ ใคร่ครวญแล้วจึงกล่าวแก้ คำหลังของท่านไม่เข้ากันได้กับคำก่อน คำก่อนไม่เข้ากับคำหลังเสียแล้ว อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระโคดม อคิเวสนะ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นส่อทุกข์หรือส่อสุข ส่อทุกข์พระโคดม สิ่งใดไม่เที่ยงส่อทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า ของเรา เป็นเรา เป็นตัวของเรา ดังนี้ ไม่ควรเลยพระโคดม ในกรณีแห่งเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็มีการถามตอบโดยทำนองเดียวกันนี้ อคิเวสนะ ท่านจะเข้าใจว่าอย่างไร เมื่อรูปการเป็นเช่นนี้ ตัวท่านติดทุกข์แล้ว เข้าถึงทุกข์แล้ว จมเข้าในทุกข์แล้ว ท่านจักเห็นทุกข์นั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นตัวเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ดังนี้เจียวหรือ ทำไมจะไม่เป็นเช่นนั้นเล่าพระโคดม อคิเวสนะ เปรียบเหมือนบุรุษต้องการไม้แก่น เที่ยวหาไม้แก่น ถือเอาขวานถากที่คมกริบเข้าไปในป่า เห็นกล้วยต้นใหญ่ ต้นตรง ยังไม่ทันจะตกเครือ ยังไม่ตั้งปลีในภายใน เขาตัดกล้วยต้นนั้นที่โคน แล้วตัดยอด ปอกกาบแล้วก็ยังไม่พบแม้แต่กระพี้ แก่นจักมีมาแต่ไหน ฉันใดก็ฉันนั้น อคิเวสนะ ท่านถูกเราซักไซ้สอบถามทบทวนในคำของท่านเอง ก็เป็นผู้มีถ้อยคำว่างเปล่าละลายไป อคิเวสนะ ท่านได้เป่าประกาศในที่ประชุมชนเมืองเวสาลีว่า ข้าพเจ้าไม่มองเห็นสมณะหรือพราหมณ์ใดที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ แม้จะปฏิญญาตนเป็นพระอรหันตรัสรู้ชอบเอง ที่ถ้าข้าพเจ้าโต้วาทะด้วยวาทะแล้ว จักไม่เป็นผู้ประมาตัวสั่นระรัว มีเหงื่อไหลจากรักแร้ไปได้เลย เพราะถ้าแม้ข้าพเจ้าโต้วาทะด้วยวาทะ กับเสาที่เป็นของไม่มีจิตใจ เสานั้นก็จะต้องสั่นสะท้าน ป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงสัตว์ที่เป็นมนุษย์ ดังนี้ แต่มาบัดนี้ เหงื่อเป็นหยดหยดตกลงแล้วจากหน้าผากของท่าน ถูกผ้าห่มแล้วลงถูกพื้น ส่วนเหงื่อในกายเราเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย